สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รังสีอำมหิตของมาตรา 309 ท่านผู้ชมครับ ใครก็ตามที่คาดหวัง และเข้าใจว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับหัวเขียง ที่ให้มีการนิรโทษกรรมเหมาเข่งแบบสุดซอย จะช่วยให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร กลับบ้านได้อย่างเท่ๆ ถึงแม้ต้องแลกด้วยการนิรโทษกรรมให้แก่ผู้สั่งฆ่าประชาชนด้วยก็ตาม ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยมีโอกาสเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ที่เรียกกันว่า Set Zero นั้น ขอได้โปรดพิจารณาสิ่งที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้สักหน่อยก็ดีนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาตรา 309 ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาล และเป็นมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับคมช.ให้มา บัญญัติว่า บรรดาการใดๆ ที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ว่าเป็นการชอบด้วยรัฐธรรมนูญ รวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าว ไม่ว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ให้ถือว่าการนั้น และการกระทำนั้น ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ ข้อความที่ว่าบรรดาการใดๆ รวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งได้รับความคุ้มครอง ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2549 และจะได้รับความคุ้มครองต่อไป ตามมาตรา 309 ของรัฐธรรมนูญปี 2550 ไม่ว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2550 นั้น ประกอบด้วย2มาตรา ซึ่งสรุปเนื้อหาได้ดังต่อไปนี้คือ 1. มาตรา 36 บรรดาประกาศและคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งประกาศหรือสั่งระหว่างวันที่ 19 กันยายนถึงวันที่ 30 กันยายน 2549 ไม่ว่าจะมีผลบังคับทางนิติบัญญัติ บริหารหรือตุลาการ ตลอดจนการปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้น ถือเป็นประกาศหรือคำสั่งหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 2. มาตรา 37 บรรดาการกระทำทั้งหลาย ซึ่งได้กระทำในการยึดอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ของคณะรัฐประหาร รวมตลอดทั้งการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวเนื่อง หรือของผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากคณะรัฐประหาร หรือของผู้ซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้ที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐประหาร ไม่ว่าเป็นการกระทำเพื่อให้มีผลบังคับในทางนิติบัญญัติบริหารหรือตุลาการ และไม่ว่าจะกระทำในฐานะตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ให้กระทำ หรือผู้ถูกใช้ให้กระทำ หากการกระทำนั้นผิดต่อกฎหมาย ก็ให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง สรุปว่า 1. ตราบใดที่มาตรา 309 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ยังมีผลใช้บังคับอยู่ บรรดาประกาศและคำสั่งของคณะรัฐประหาร ไม่ว่าจะมีผลบังคับในทางนิติบัญญัติบริหารหรือตุลาการ ตลอดจนการปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้นย่อมถือเป็นประกาศหรือคำสั่งหรือการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายและชอบด้วยรัฐธรรมนูญทุกประการ 2. ตราบใดที่มาตรา 309 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ยังมีผลใช้บังคับอยู่ บรรดาการกระทำทั้งหลาย ซึ่งได้กระทำในการยึดอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ของคณะรัฐประหาร รวมตลอดถึงการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวเนื่อง หรือของผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากคณะรัฐประหาร หรือผู้ซึ่งได้รับคำสั่งจากผู้ที่ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐประหาร ไม่ว่าจะให้มีผลในทางนิติบัญญัติบริหารหรือตุลาการ หรือไม่ว่าจะกระทำในฐานะตัวการผู้สนับสนุนผู้ใช้ให้กระทำ หรือผู้ถูกใช้ให้กระทำ และการกระทำนั้นผิดกฎหมาย ก็ให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง ในทางกลับกัน ก็แปลได้ว่า เมื่อใดก็ตาม ที่มาตรา 309 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ถูกยกเลิก หรือไม่มีผลใช้บังคับแล้ว หรือว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ถูกยกเลิกไปทั้งฉบับ เมื่อนั้น บรรดาประกาศและคำสั่งของคณะรัฐประหารดังกล่าว รวมทั้งการปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้น ย่อมเป็นประกาศคำสั่งหรือการปฏิบัติที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ตรงนี้ต่างหากที่ควรจะทำ และการควรจะทำมาตั้งนานแล้วด้วยแต่ก็ไม่กล้าทำกัน ท่านผู้ชมครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราก็ดี การออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งหรือสุดซอยก็ดี โดยหวังว่าจะเอามาล้างพิษรัฐธรรมนูญนั้น อาจจะล้างได้บ้าง แต่ล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่หมดหรอกครับเชื่อผมเถอะ จะล้างพิษรัฐธรรมนูญ ต้องล้างด้วยรัฐธรรมนูญครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารังสีอำมหิตของมาตรา 309 ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ